ใกล้ถึงเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะนายจ้างลืมอะไรไปหรือเปล่า น้องอุ่นใจขอบอกว่า ภายในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่นายจ้างต้องยื่นแบบรายงานค่าจ้างกองทุนเงินทดแทน โดยรวบรวมค่าจ้างที่จ่ายจริง ให้กับลูกจ้างทั้งปี ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม ของปีที่ผ่านมา และแจ้งสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ หรือส่งทางไปรษณีย์ด้วยแบบแสดงเงินค่าจ้างประจำปี กท20ก
Okay.
ยังไม่หมดนะคะ เพื่อความสะดวกยังมีบริการช่องทางรายงานค่าจ้างประจำปี ได้ทางเว็บไซต์ sso.go.th ช่องทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-wage ได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ อีกหนึ่งบริการจากกองทุนเงินทดแทน โดยสำนักงานประกันสังคม ที่นายจ้างสามารถดูแลลูกจ้างได้ง่าย ๆ ค่ะ